คุณเชื่อในอภินิหารของพญานาคไหม ถ้าคุณไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ ผมจะมาเล่าอภินิหารของพญานาคให้ฟังครับโดยเป็นพญานาคเวอร์ชั่นฝรั่งครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าไปเที่ยวสกอตแลนด์กับเพื่อนครับ เที่ยวที่เมืองเอดินบะระครับ เราก็มีแผนกับเพื่อนครับ ชาวต่างชาติครับอาจจะไปเที่ยวทะเลสาบล็อกเนสนะครับ ล็อกเนสนี่มันก็เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่ที่ตอนเหนือของสกอตแลนด์นะครับ ซึ่งในตำนานครับ เขาเล่าขานกันว่ามี สัตว์ประหลาดคอยาวนะครับ ตัวเหมือนไดโนเสาร์เลยนะครับโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วมีคนถ่ายรูปได้ ซึ่งสมัยนั้นมันเป็นฟิล์มกล้องขาวดำนะครับ ซึ่งรายละเอียดของภาพนี้มันก็ไม่เห็นชัดเจนมากนะ ไม่รู้เป็นอะไรครับ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมเวลาถ่ายสิ่งลี้ลับนี่มันภาพมันต้องไม่ชัดสักทีเลยนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็นั่งรถบัสนะครับ นั่งไปที่ ทะเลสาบแถวนั้นเขาจะเรียกว่าล็อกเนสล็อกนั่นล็อกนี่นะครับนั่งไปก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ นั่งยิ่งไปยิ่งหนาวครับเพราะมันขึ้นที่สูง แล้วก็อากาศแถวนั้นมันก็หนาวประมาณ10กว่าองศานะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ ระหว่างทางคือเราต้องผ่านภูเขาผ่านช่องแคบทั้งหลายนะครับ พอถึง บริเวณทะเลสาบล็อกเนสนะครับ ตรงนั้นนะมันจะเป็นป้อมเก่าของสกอตแลนด์นะครับ เอาไว้ป้องกันข้าศึกนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็เหลือแค่ซากมันไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับ เราก็เดินชมเดินชมไปนะครับ เพื่อรอเวลาที่จะขึ้นเรือชมทะเลสาบล็อกเนสนะครับ ทริปการขึ้นเรือเนี่ยมันเป็นทริปที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะครับ คือหลายๆคนอยากจะมาสัมผัสนะครับอภินิหารของล็อกเนสนะครับว่าจะมีล็อกเนสโผล่หัวขึ้นมาให้เห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็เตรียมกล้อง DSLR ไว้อย่างดีเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ ถ่ายเจ้าตัวเนสซี่นะครับ นั่งเรือไปนั่งเรือไปโอ้โหแบบ มันเหมือนในหนังเลยอ่ะคือ ยิ่งนั่งไปกลางทะเลสาบพ้นจากชายฝั่งนะครับ มันเต็มไปด้วยหมอกเลย นะครับ กลืนหมอกจนไม่เห็นชายฝั่งนะครับ เฮ้ยอภินิหารเนสซี่เล่นเราแล้วเว้ย <laughs> มาครั้งนี้เราต้องเจอเนสซี่ให้ได้ครับ เราจะทำข่าวส่งสำนักข่าวระดับโลกเลย แต่มันก็ไปหลายคนหลายคนมันก็ถ่ายเหมือนกัน แต่เราชาวไทยเราต้องเป็นหนึ่งในนั้นครับ คนไทยคนแรกที่จะเจอเนสซี่ ถ่ายไปถ่ายมาอ้าว เฮ้ย อภินิหารเนสซี่แล้วนะเว้ยทำไมภาพถ่ายมามันมัวมันขาวเงี้ย เราโดนเนสซี่เล่นแล้วครับ อภินิหารพญานาคฝรั่งเล่นเราแล้ว ทำไงดีครับ กล้องมือถือก็มัว กล้อง DSLR ที่ถือไปก็มัวครับ ถ่ายอะไรไม่ได้ครับ ได้แค่มองหน้าต่างรอบๆครับ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ เพราะว่าฝนมันตกอากาศเย็นครับทำให้เกิดหมอกครับ นี่แหละครับเป็นสาเหตุของการเกิดไอน้ำเกาะที่หน้าเลนทำให้ถ่ายรูปไม่ได้นะครับ เป็นอภินิหารของเนสซี่ ซึ่ง อิงตามหลักวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ ไม่รู้เนสซี่เล่นเราจริงหรือเปล่านะครับ สรุปทริปนั้นก็ ไม่ได้เจอ เจ้าสัตว์ประหลาดเนสซี่เลยครับ ก็กลับชายฝั่งแล้วก็นั่งรถบัสกลับเอดินบะระต่อไปครับ